เพิ่มผู้ติดตามใน Facebook เรานะคะ แบบปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ สามารถทำได้บ่อยครั้งตามที่ต้องการเลย เพื่อเปิดการมองเห็นนะคะ วิธีนี้ใช้ได้ผลแน่นอนนะคะ เวลาพ่อค้าแม่ค้านะคะ ที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าใหม่นะคะ อย่าเปิดการมองเห็นนะคะ อ่า นี่ก็คือหน้าตาของเว็บไซต์ เค เอ็ม Social นะคะ ที่เราจะมาใช้บริการวันนี้นะคะ ใครที่เข้ามาใหม่นะคะ สนใจนะคะ ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้โพสต์ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของคำสั่งซื้อใหม่นะคะ ที่เราจะใช้บริการวันนี้นะ มีหลายแพลตฟอร์มให้เราเลือกเลย วันนี้เราจะเลือกของ Facebook เราก็เลือก Facebook ได้เลยค่ะ หมวดหมู่นะคะ วันนี้จะมาเพิ่มผู้ติดตามโปรไฟล์นะคะ ก็กดไปได้เลยค่ะ บริการก็จะมีบริการให้เลือกอยู่สี่บริการเลยนะคะ ก็สามารถเลือกได้เลยนะว่าเราต้องการแบบไหน วันนี้เราก็จะเลือกอันแนะนำนะคะ ลิงก์เราก็กลับไปที่หน้า Facebook ของเรา แล้วก็คัดลอกลิงก์มาได้เลยนะคะ คัดลอกลิงก์มาแล้วนะคะ แล้วก็ใส่จำนวนที่ต้องการได้เลยค่ะ ก็จะมีเวลาค่าเฉลี่ยนะคะ ก็ค่าใช้จ่ายต่างๆนะคะ ก็ถือว่าถูกมากๆเลยนะคะ สี่สิบ บาทสำหรับ ห้าร้อย ผู้ติดตามนะคะ ก็กดสั่งซื้อได้เลยค่ะ กดสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะขึ้นแถบสีเขียวแบบนี้เลยนะคะ แสดงว่าสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ผู้ติดตามของเรานะคะ มีอยู่ สามสิบห้า คนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาซูมให้ดูเลยนะคะ ตอนนี้ผู้ติดตามของเรามีอยู่ สามสิบห้า คนนะคะ เราก็จะมารี Facebook ของเราอีกหนึ่งทีนะ ตอนนี้ผู้ติดตามของเราก็ขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะคะ ระบบก็ทำงานรวดเร็วสะดวกมากๆเลยนะคะ ก็มีผู้ติดตามกดขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะคะ แล้วก็จะมารีไปเรื่อยๆนะคะ ก็ขึ้นมาแล้วนะคะ ระบบก็ดำเนินการอยู่นะคะ ค่อยๆดำเนินการอยู่นั่นเองนะ